คุณพร้อมที่จะเสียชีวิตแบบเดิมๆของคุณไปหรือยังคะ ถ้าคุณยังอยากใช้ชีวิตที่แสนวุ่นวาย และเต็มไปด้วยความเครียดในอเมริกาต่อไป ฉันขอเตือนว่า ห้ามมาเมืองไทยเป็นอันขาดค่ะ เพราะนี่คือการเดิมพันที่สูงที่สุดในชีวิตของคุณ เมื่อชายต่างชาติคนหนึ่งออกมาประกาศก้องโลกโซเชียลว่า เมืองไทยอันตรายอย่างยิ่ง แต่มันไม่ใช่ความอันตรายจากอาชญากรรมนะคะ แต่มันคือภัยคุกคามที่จะมาทำลายตัวตนเก่าๆของคุณ และทำให้คุณไม่อยากเหยียบแผ่นดินบ้านเกิดอีกเลยตลอดกาล วินาทีที่คุณก้าวเท้าลงบนแผ่นดินนี้ ระบบประสาทที่เคยตึงเครียดจะถูกจัดระเบียบใหม่ ด้วยพลังแห่งความสงบ ที่เงินล้านดอลลาร์ก็หาซื้อไม่ได้ วันนี้ Thai to World จะพาคุณไปเจาะลึกวิดีโอที่เป็นไวรัลสุดขีด เมื่อหนุ่มชาวต่างชาติออกมาเตือนคนทั้งโลก ว่าทำไมประเทศไทยถึงเป็นจุดหมายที่อันตรายที่สุดสำหรับการมาเที่ยวครั้งแรก และทำไมคนนับล้านถึงได้แห่มาคอมเมนต์ยืนยันว่า สิ่งที่เขาพูดนั้นคือความจริงที่น่าขนลุกที่สุดค่ะ
Three, two, one.
เรื่องราวที่เขย่าโลกออนไลน์นี้มาจากผู้ใช้ที่ชื่อว่า Stay Chosen Thai ซึ่งเขาได้ส่งต่อคำเตือนที่ฟังดูน่ากลัวว่า ประเทศไทยอันตรายอย่างยิ่ง เขาแนะนำอย่างหนักแน่นว่า อย่าเลือกประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางแรกนอกอเมริกาเด็ดขาด เพราะเหตุผลที่จะทำให้มุมมองชีวิตของคุณในบ้านเกิดพังทลายลงทันที เขาอธิบายว่าเมืองไทยมีพลังงานแห่งการเยียวยาที่รุนแรงมาก จนมันจะเข้าไปเปลี่ยนวิธีคิดและจิตวิญญาณของคุณให้กลายเป็นคนใหม่ สิ่งที่เขาเตือนคือความแตกต่างทางวัฒนธรรมและจริยธรรมในการทำงานของคนไทย ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความใจดี จนทำให้ชาวต่างชาติหลายคนถึงกับบอกว่า ฉันไม่อยากกลับไปอเมริกาอีกแล้ว บางคนถึงกับแชร์ประสบการณ์ความอันตรายแบบติดตลกด้วยซ้ำว่า เมืองไทยอันตรายจริง ๆ เพราะขนาดเอาผ้าไปซักทิ้งไว้พร้อมมือถือ มือถือยังไม่หาย แต่กางเกงในกลับหาย เพราะมันหล่นระหว่างทางแทน ความปลอดภัยที่นี่สูงมาก จนผู้หญิงสามารถเดินทางคนเดียวได้อย่างสบายใจ และมีเครื่องดื่มฟรี รวมถึงน้ำใจที่หาได้ทุกที่ที่คุณไปจริง ๆ ค่ะ นี่ไม่ใช่แค่การท่องเที่ยว แต่มันคือการกลับมาพบตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดค่ะ เมืองไทยไม่ได้มีดีแค่สถานที่ แต่คือบ้านที่พร้อมจะโอบกอดทุกคนที่กำลังเหนื่อยล้าค่ะ ความอันตรายที่แท้จริงคือความรักที่ถอนตัวไม่ขึ้น ซึ่งมันบีบหัวใจนักเดินทางทุกคน ให้ต้องหลั่งน้ำตาที่สนามบินทุกครั้งที่ต้องจากลาแผ่นดินที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งนี้ไปค่ะ เรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มีความคิดเห็นต่อคลิปนี้ ในช่วงเปิดโลกคอมเมนต์ มาดูกันว่าความอันตรายของไทยในสายตาโลกนั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหน
คุณชาลส์คิวคัมเบอร์ได้กล่าวว่า มีเครื่องดื่มฟรีทุกที่ที่คุณไปเลย คุณฮันส์มุลเลอร์ได้กล่าวว่า ผมเคยคิดว่าเยอรมนีเป็นระเบียบที่สุด แต่พอมาเจอความสงบในไทย ผมแทบไม่อยากกลับไปทำงานที่เบอร์ลินอีกเลย คุณเอลเพนโยได้กล่าวว่า อยู่ที่นี่มาตั้งแต่ปี 2018 และไม่มีความเสียใจเลยค่ะ ปลอดภัยมากสำหรับผู้หญิง อาหารก็น่าทึ่งและมีอะไรให้ทำเยอะมาก คุณแคลลี่ได้กล่าวว่า มาเที่ยวคนเดียวที่นี่ตอนนี้เลย และฉันไม่อยากกลับอเมริกาแล้วจริง ๆ ค่ะ คุณมูวิลสันได้กล่าวว่า กับดักที่แท้จริงของไทยคือรอยยิ้มครับ ผมมาแค่1สัปดาห์ แต่ตอนนี้หาลู่ทางเกษียณที่นี่แล้ว คุณพีทาเมเนียได้กล่าวว่า อันตรายจริง ๆ ครับ มีคนเอาผ้าไปซักพร้อมมือถือ แล้วทำกางเกงในหายด้วย คุณรีอัพได้กล่าวว่า ระบบประสาทของฉันได้รับการจัดระเบียบใหม่หมดเลยที่นี่ คุณอเลสซานดรารอสซี่ได้กล่าวว่า ความปลอดภัยในกรุงเทพตอนกลางคืนทำให้ฉันตกใจมาก ฉันสามารถเดินคนเดียวได้โดยไม่ต้องระแวงเลย คุณ Pretty Little Liar ได้กล่าวว่า ฉันเพิ่งกลับมาสัปดาห์นี้เอง และคุณพูดความจริงที่สุด ไม่มีที่ไหนยอดเยี่ยมเท่าไทย ทั้งผู้คน อาหาร และประสบการณ์ คุณจางเหวยได้กล่าวว่า อาหารข้างทางของไทยอันตรายต่อพุงผมมากครับ กินเท่าไหร่ก็ไม่พอจริงๆ คุณแจ็คกี้ได้กล่าวว่า ผู้คนที่นี่ใจดีและช่วยเหลือดีมาก ยินดีต้อนรับกันสุดๆ คุณคิมมี่มีทูได้กล่าวว่า ไม่ได้โกหกเลยสักนิด นี่คือสถานที่โปรดของฉันบนโลก ตั้งแต่จากมาไม่มีที่ไหนอยู่ในหัวฉันเลย ฉันพร้อมจะย้ายครอบครัวมาทันที คุณโซเฟียคลาร์กได้กล่าวว่า ฉันเคยกลัวการเดินทางไกล แต่พลังงานที่เยียวยาในไทยทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ คุณสกูปี้ 4044 ได้กล่าวว่า เพิ่งกลับมาจาก 3 สัปดาห์ที่รุ่งโรจน์ที่นั่น และตอนนี้รู้สึกเหมือนถูกลากกลับมายังโลกแห่งความเป็นจริงที่โหดร้าย คุณเอ็มเพรสได้กล่าวว่า ฉันเพิ่งกลับมา และฉันไม่ควรจากที่นี่มาเลยจริง ๆ
คุณฟรังโกซิลวาได้กล่าวว่า ผมสาบานเลยว่าพนักงานโรงแรมในไทย บริการดีกว่าโรงแรม 5 ดาวในนิวยอร์กเสียอีก คุณฟิลิปได้กล่าวว่า เขาไม่ได้โกหกเลย ผมคิดถึงที่นี่มาก ทริปแรกคือจาไมกา ทริปที่2คือภูเก็ต คุณเจฟเฟอรี่ แม็กไนท์จูเนียร์ได้กล่าวว่า ส่งหัวใจให้ประเทศไทยเลยครับ คุณอิซาเบลล่า มาตินได้กล่าวว่า การได้นั่งสมาธิในวัดที่เชียงใหม่ คือประสบการณ์ที่เงินล้านดอลลาร์ก็ซื้อไม่ได้ในบ้านเกิดของฉัน คุณมาริโอบราวน์418 ได้กล่าวว่า ผมไปปีที่แล้ว มันสวยงามมาก ผมยิ้มและมีความสุข ผมรู้สึกเป็นอิสระจริง ๆ เมื่ออยู่ในกรุงเทพ ผมจะกลับไปปีนี้ และอยู่นาน 5 ปีถ้าผมชอบมัน คุณคริสตาเมบรีได้กล่าวว่า เมืองไทยคือทริปในฝันของฉันเลย ปีหน้าเจอกันนะ คุณลาส นิลสันได้กล่าวว่า สิ่งที่อันตรายที่สุดคือค่าครองชีพครับ เพราะมันทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองรวยขึ้นทันทีที่เหยียบสนามบิน คุณลิบรีเทรเลอร์ 696 ได้กล่าวว่า ลูกสาวของฉันอยู่ที่ไทยมา2 ปีแล้ว ฉันรักเมืองไทยมาก สวยงามที่สุด คุณแฮร์เลอร์ได้กล่าวว่า ไปมาปีที่แล้วและกำลังจะไปอีกรอบใน1สัปดาห์นี้ครับ คุณพอล่ากอนซาเลสได้กล่าวว่า ฉันหลงรักเสียงนกและบรรยากาศตอนเช้าในไทยมาก มันสงบจนลืมความวุ่นวายในลอนดอนไปเลย คุณเคซี่เบบี้ 2.0 ได้กล่าวว่า เป็นความรักที่หาอะไรเปรียบไม่ได้เลยจริงๆ คุณคาลิลแอนเดอร์สัน0ได้กล่าวว่า เมืองไทยไม่เคยติดค้างอะไรฉันเลย ฉันถึงกับร้องไห้ที่สนามบินตอนจะกลับ คุณเบเนดิกเวเบอร์ได้กล่าวว่า นวดแผนไทยคือที่สุดครับ มันทำให้ร่างกายผมที่ปวดเมื่อยจากการทำงานหนักมาทั้งปี หายเป็นปลิดทิ้ง คุณยัสมิน GP ได้กล่าวว่า เพิ่งกลับมาจากทริปที่ 3 ของฉันค่ะ คุณชอนซิโต้ได้กล่าวว่า อายุ 45 แล้ว และจะเกษียณที่ไทยในสัปดาห์หน้า กำลังนับถอยหลังเลย คุณอาเธอร์มอร์แกนได้กล่าวว่า ผมเดินทางมาไทยตั้งแต่อายุ 19 จนตอนนี้ 57 แล้ว ผมได้สร้างบ้านที่พึ่งพาตนเองได้ที่นี่ และอยู่กับภรรยาชาวไทยมา 30 กว่าปี ความสุขที่นี่มันยั่งยืนและมั่นคงกว่าที่ไหนๆในโลก การมีแผนชีวิตที่ชัดเจน และเลือกอยู่ในที่ที่มีพลังงานดีๆ แบบนี้ คือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตของลูกผู้ชายคนหนึ่งอย่างผมครับ
เห็นไหมคะว่าความอันตรายของประเทศไทย คือสิ่งที่นักเดินทางทั่วโลกต่างโหยหา และอยากจะกลับมาสัมผัสซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วคุณล่ะคะ พร้อมจะทิ้งชีวิตแบบเดิมๆ แล้วมาติดกับดักแห่งความสุขที่นี่หรือยัง คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thai To World เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ของเมืองไทย ที่ดังไปไกลทั่วโลก สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ